AQUABIZ, all the best knowledge for aquatic system.
ครับก็ในช่วงที่2เนี่ยผมก็จะพูดถึงในเรื่องของ เกิดอะไรขึ้นเมื่อเราเติมจุลินทรีย์ลงในบ่อเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับนะ คือเราเติมจุลินทรีย์ความคาดหวังของเราก็คือเราอยากจะให้จุลินทรีย์ช่วยเราในเรื่องของการเลี้ยงกุ้งนะเพราะฉะนั้นเราจะมาดูว่าในบทบาทต่างๆของจุลินทรีย์เขาจะช่วยในเรื่องของการเลี้ยงกุ้งได้อย่างไร นะครับ บทบาทของจุลินทรีย์มีในเรื่องของการปรับปรุงคุณภาพน้ำนะเพราะฉะนั้นเวลาเราใส่จุลินทรีย์ลงไปในบ่อเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเนี่ยเราก็จะสังเกตว่าเขาจะปรับปรุงคุณภาพน้ำนะ ย่อยสลายสารอินทรีย์นะย่อยสลายสารอินทรีย์เนี่ยเวลาเราใส่จุลินทรีย์ลงไปแล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ถ้าสมมติว่าบ่อของเราเราสังเกตเห็นว่าในน้ำเนี่ยมันมีฟองสารอินทรีย์อยู่เยอะเวลาเราตีน้ำแรงๆเนี่ยนะ ฟองนั้นเกิดขึ้นน้อยลงนะ ตรงนี้ก็แสดงว่าการทำงานของเขาเนี่ยในเรื่องของการช่วยย่อยสลายสารอินทรีย์เนี่ยมันก็เกิดขึ้นจนเราเห็นผลได้ชัดเจนนะครับนะ ในส่วนที่2ก็คือลดแอมโมเนียไนไตรท์ไนเตรตนะแบคทีเรียเขาจะกิน แอมโมเนียไนไตรท์ไนเตรตได้ทางอ้อม นะทางอ้อมโดยการกินสารอินทรีย์ที่อยู่ในรูปโปรตีนหรือทางตรงก็คือใช้ กินแอมโมเนียกินไนไตรท์ไนเตรตเลยนะซึ่งกระบวนการพวกนี้มันก็จะเป็นการเปลี่ยน ตัว ไนไตรท์ไนเตรตหรือแอมโมเนียหรือโปรตีนเนี่ย ออกจากมันเป็นการกำจัดออกจากน้ำนะออกจากน้ำโดยการที่นำเข้าไปสะสมในตัวเขาเองนะครับนะ เสร็จแล้วเขาปรับปรุงคุณภาพน้ำโดยผ่านการ ผลิตสารต้านจุลชีพสารต้านจุลชีพก็คือเขาจะมีการผลิตสารที่จะไปฆ่าแบคทีเรียที่ก่อโรคได้จำเพาะนะเพราะฉะนั้นตัวสารต้านจุลชีพเนี่ยมันก็จะไปควบคุมการเจริญเติบโตการขยายพันธุ์ของแบคทีเรียที่เป็นอันตรายนะแล้วที่สุดนำไปสู่ทำให้ คุณภาพน้ำดีขึ้นในเชิงของน้ำไม่มีเชื้อโรคนะครับนะ เพิ่มปริมาณออกซิเจนในน้ำนะกระบวนการย่อยสลายสารอินทรีย์นะก็จะทำให้สารอินทรีย์ลดลงเมื่อสารอินทรีย์ลดลงในน้ำเนี่ยก็จะมีแบคทีเรียมีออกซิเจนเหลือให้กุ้งมากขึ้นนะครับนะ ในส่วนของการลดการเกิดตะกอน และก็ตะกอนแขวนลอยนะเวลาเราใช้สารอินทรีย์ไปน้ำของเราจะใสแล้วก็จะดูแบบไม่ค่อยเป็นตะกอนขุ่นมากเพราะว่า ตัวตะกอนตัว ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นตะกอนของสารอินทรีย์นะครับเมื่อเราใส่ จุลินทรีย์ลงไปเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการ ควบคุมในเรื่องของการลดตะกอนได้นะ แล้วก็ ในประเด็นของการเพิ่มความหลากหลายของจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์นะเราใส่จุลินทรีย์ลงไปความหลากหลายของมันก็จะเพิ่มมากขึ้นนะเมื่อความหลากหลายมันเพิ่มมากขึ้นมันก็จะทำให้ระบบนิเวศเนี่ยมีความสมดุลนะครับ นะแล้วก็ลดกลิ่นไม่พึงประสงค์ถ้าหากว่าในบ่อของเรา มีการหมักแล้วก็มีจุลินทรีย์ตัวแปลกๆเกิดขึ้นนะครับการใช้จุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์เนี่ยมันก็จะไปช่วย ย่อยสลายไอ้พวกสารอินทรีย์แล้วมันก็จะทำให้การเกิดกลิ่นเนี่ยมันจะลดน้อยลง นะครับ บทบาทที่2ของ จุลินทรีย์เนี่ยก็จะ เป็นในเรื่องของ การกระตุ้นภูมิคุ้มกันสัตว์น้ำนะก็ตัวที่กระตุ้นภูมิคุ้มกันสัตว์น้ำเนี่ยสิ่งที่เราจะ อยากจะให้มันกระตุ้นเราก็ต้องใส่เข้าไปในอาหารนะเราอยากให้กุ้งมีภูมิคุ้มกันแข็งแรงโดยผ่านกระบวนการใช้โปรไบโอติกเราก็ต้อง คลุกไปในอาหารซึ่งมันก็จะไปเพิ่มกระบวนการย่อยการดูดซึมการใช้สารอาหารแล้วก็ในเรื่องของการผลิตสารต้าน จุลชีพที่อยู่ภายในตัวลำไส้ของกุ้งมันก็จะทำให้กุ้งแข็งแรงขึ้นนะ ตัวที่สามารถกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันโดยตรงได้ก็จะเป็นบาซิลัสนะโดยวิธีการของเขาก็คือว่าเวลาเขาเติบโตเขาจะผลิตเอนไซม์ขึ้นมานะ เอนไซม์เนี่ยมันจะไปควบคุมตัวเชื้อโรคมันก็จะช่วยป้องกันการติดเชื้อนะการลด การปริมาณของเชื้อโรคโดยการเติบโตแข่งขันกับจุลินทรีย์ที่เป็นเชื้อโรคกุ้งไม่ว่าจะเป็นโดยเฉพาะเป็นในเรื่องของภายนอกมันก็จะทำให้สภาพแวดล้อมภายนอกมีเชื้อโรคน้อยลงนะ เช่นการใช้แลคโตบาซิลัสนะ แลคโตบาซิลัสเนี่ยก็มีรายงานว่ามันก็สามารถที่จะช่วยควบคุมการเจริญเติบโตของวิบริโอได้นะเพราะฉะนั้นถ้าบ่อของเราเนี่ยมีปัญหาเจอว่าเราไม่สามารถคุมวิบริโอได้การใช้จุลินทรีย์ของเราก็อาจจะต้องไปเช็คว่าเรามีการใช้แลคโตบาซิลัสไหมนะครับนะ ตัว ภูมิคุ้มกันโรคเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้โดยกระบวนการที่ผลิตสารป้องกันเชื้อโรคของไอตัวโปรไบโอติกอย่างเช่นเป็นพวกเอนไซม์หรือไลโซไซม์ที่จะไปทำลายผนังเซลล์ของแบคทีเรียนะเพราะฉะนั้น พอมันเติบโตขึ้นเนี่ยโปรไบโอติกมันก็จะปล่อยสารออกมาสารเนี้ยมันก็จะไปทำลายผนังเซลล์ของแบคทีเรียก็จะทำให้ ใน พื้นที่ที่มีจุลินทรีย์โปรไบโอติกของเราอยู่มันก็จะทำให้ตัวเชื้อโรคเกิดขึ้นน้อยลงนะครับนะ ในส่วนที่เป็นตัวอย่างนะครับก็เขาก็ยกตัวอย่างเช่นว่าเวลาเราใช้ Bacillus subtilis เนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่มเอนไซม์ที่จะช่วยในการย่อยแล้วก็กระตุ้นเซลล์ผลิตภูมิคุ้มกันนะซึ่งตรงนี้สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าตัวบาซิลัสก็จะเป็นตัวหนึ่งที่เราสามารถที่จะหมักแล้วก็ให้มัน คลุกใส่ในอาหารได้นะครับนะตัวแลคโตบาซิลัสก็สามารถคลุกในอาหารได้เช่นกันนะมันก็จะเพิ่มการตอบสนองของภูมิคุ้มกันของกุ้งนะครับ นะ บทบาทต่อไปของจุลินทรีย์เมื่อเราใส่ลงไปในบ่อเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะครับมันก็จะเข้าไปปรับปรุงในเรื่องของสุขภาพของทางเดินอาหารสัตว์น้ำนะซึ่งตรงนี้ก็จะมีตั้งแต่เพิ่มประสิทธิภาพการย่อยปรับสมดุลจุลินทรีย์ผลิตสารต้านจุลชีพนะครับนะ กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันแล้วก็เสริมสร้าง สุขภาพโดยรวมนะครับก็จะมีตัวอย่างไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะเป็น Bacillus subtilis ไม่ว่าจะเป็นแลคโตบาซิลัสหรือ Saccharomyces ไอตัวนี้ก็จะเป็น ตัวยีสต์นะครับก็จะช่วยผลิตเบต้ากลูแคนที่จะช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันแล้วก็ลดการ ความเครียดของกุ้งได้นะครับ เพิ่มอัตราการเติบโตของสัตว์น้ำจริงๆแล้ว โปรไบโอติกหรือว่าจุลินทรีย์ที่เราเติมลงไปเนี่ยมันสามารถเพิ่มอัตราการเติบโตของสัตว์น้ำได้ ทั้งทางตรงและก็ทางอ้อมนะครับนะทางตรงก็คือว่าเราช่วยเพิ่มในเรื่องของประสิทธิภาพการย่อยการดูดซึมนะทางอ้อม ก็คือปรับสมดุลจุลินทรีย์ทำให้ลดความเสี่ยงการเกิดเชื้อโรคพอไม่มีเชื้อโรคสัตว์น้ำก็แข็งแรงขึ้นก็สามารถกินอาหารได้มากขึ้นก็เพิ่มอัตราการเติบโตได้ นะครับนะตัวจุลินทรีย์เอง บางตัวยังสามารถผลิตวิตามินพวกกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของกุ้งได้เพราะฉะนั้นมันก็จะไปช่วยเพิ่มคุณค่าทางอาหารนะครับการเพิ่มภูมิคุ้มกันก็จะทำให้กุ้งแข็งแรงแล้วก็กินได้มากขึ้น นะการปรับปรุงคุณภาพน้ำในแหล่งเลี้ยง ในบ่อเนี่ยก็จะทำให้น้ำดีขึ้นกุ้งเครียดน้อยลงก็จะกินอาหารได้มากขึ้นนะครับตรงนี้ก็จะเป็น ประโยชน์นะ ประโยชน์อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นประโยชน์ในเรื่องของการควบคุมการระบาดของโรคสัตว์น้ำเมื่อเขาเข้าไปเติบโตแข่งขันกับเชื้อโรคไม่ว่าจะเป็นใน ทางเดินอาหารหรือใน ตัว น้ำในบ่อเนี่ยเขาก็จะไปลดปริมาณของเชื้อโรค ในสิ่งแวดล้อมในขณะเดียวกันก็จะไปสร้างความแข็งแรงให้กับกุ้ง เมื่อสองสิ่งนี้เกิดขึ้นในบ่อเลี้ยงกุ้งของเราตัวเชื้อแบคทีเรียมันก็จะเติบโตได้ยากและมันก็จะค่อยๆลดปริมาณลงไปนะครับ นะครับ คราวนี้ผมจะพูดในเรื่องของ สภาพของบ่อที่มันจะเอื้อให้เราใช้จุลินทรีย์ได้อย่างไรนะ สิ่งอย่างหนึ่งที่เรามองเนี่ยก็คือเรามองในเรื่องของอัตราส่วน C ต่อ N นะ C ต่อ N ก็บางคนอาจจะได้เคยได้ยินที่เขาพูดว่า CN ratio นะครับ CN ratio เนี่ยมีบทบาทสำคัญมากในระบบนิเวศนะครับก็คือว่า ถ้าจะพูดง่ายๆก็คือในเรื่องของการเลี้ยงกุ้งเนี่ยเราจะใช้อาหารที่มีโปรตีนสูงเลี้ยงกุ้งแล้วมันก็จะทำให้มีไนโตรเจนเหลืออยู่ในบ่อ เพราะฉะนั้นเวลาเราเลี้ยงกุ้งไปแล้วเนี่ยค่า CN ของเราก็จะต่ำนะเมื่อค่า CN ของเราต่ำเพราะว่ามีไนโตรเจนสูงขึ้นนะครับ ตัวนี้มันก็จะไปเอื้อการเติบโตของแบคทีเรียในกลุ่มที่ก่อโรคนะแต่ถ้าสมมุติว่าเราต้องการที่จะให้แบคทีเรียในกลุ่มที่เราก่อโรค น้อยลงนะเราก็จะต้อง ทำได้โดยการ เติมในเรื่องของน้ำตาลนะ เพราะฉะนั้นในการเปลี่ยนแปลงของ CN ในบ่อเลี้ยงกุ้งเนี่ยก็จะมีผลกระทบต่อระบบนิเวศนะโดยเฉพาะเราเห็นได้ชัดในการ เพิ่มขึ้นของตัวแอมโมเนียไนไตรท์นะแล้วก็พร้อมๆกับการเจริญเติบโต ของจุลินทรีย์ในบ่อเลี้ยงกุ้งนะซึ่งสภาวะนี้ก็จะทำให้กุ้งเครียดแล้วก็เสี่ยงต่อการติดโรคนะ สาเหตุของสัดส่วน CN เปลี่ยนนะครับก็มันอาจจะมีส่วนที่เราควบคุมได้หรือควบคุมไม่ได้นะสิ่งที่อุณหภูมิเนี่ยเราควบคุมไม่ได้ค่า pH เราควบคุมได้ออกซิเจนเราควบคุมได้สิ่งสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่าตัวที่ทำให้ค่า CN ratio ต่ำลงเนี่ยก็ได้มาจากการใช้อาหารโปรตีน สูงที่เราจัดการ บ่อได้อย่างไม่มีประสิทธิภาพ แนวทางก็คือว่าถ้าเราอยากจะลด N ก็คือเราอาจจะเลือกทางในเรื่องของการลดโปรตีนให้น้อยลงนะครับหรือเราอาจจะเติมสารอินทรีย์เช่นโมลาดหรือน้ำตาลเนี่ยเป็นการเพิ่มคาร์บอนซึ่งทั้งสองตัวมันก็จะทำให้เราสามารถใช้ได้ตลอดนะเพราะฉะนั้นเกษตรกรบางรายเนี่ยก็จะไม่เน้นในเรื่องของการลดสารอินทรีย์ ในเรื่องของการลดไนโตรเจนลดโปรตีนเพราะฉะนั้นเกษตรกรหลายรายก็จะมีการเขาเรียกว่าใช้น้ำตาลเติมเข้าไปในบ่อเลี้ยงมากขึ้นเพื่อปรับสมดุลตัวคาร์บอนให้มันเกิดขึ้นนะ อัตราส่วน CN ที่เหมาะสมกับการเพาะเลี้ยงกุ้งจะอยู่ที่ประมาณ 10-15 นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย มันก็สามารถที่จะ สามารถทำได้โดยที่เราต้องเติมน้ำตาลลงไปนะทีนี้การเติมน้ำตาลลงไปเนี่ยมันจะช่วยทำให้ แบคทีเรียมันเติบโตขึ้นเมื่อแบคทีเรียมันเติบโตขึ้นมันก็นำไนโตรเจนไปใช้ตัวไนโตรเจนที่ ไม่มีประโยชน์มันก็ลดลงนะครับนะตรงนี้ผมได้ยกตัวอย่างให้เราเห็นว่าถ้าเรามีน้ำลึกในบ่อของเราน้ำลึก 1.5 เมตรเนี่ย นะครับการลดปริมาณแอมโมเนีย 1 มิลลิกรัมต่อลิตรหรือ 1 ppm เนี่ยนะครับเราก็จะต้องใช้น้ำตาลประมาณ 50 กิโลนะถึงนี้การใช้น้ำตาลเนี่ยไอ้ตรงนี้มันก็จะเป็นสูตรที่เขาคำนวณมาจาก การปรับสมดุลให้มันอยู่ในสัดส่วน 15 ต่อ 1 นะ ซึ่งการใส่เนี่ยเราก็จะ ทยอยใส่น้ำตาลลงไปได้อาจต้องใช้กระบวนการหลายๆวันนะเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะลดปริมาณแอมโมเนียได้โดยการใช้ไอ้พวกน้ำตาลนะครับ นะครับ เวลาเราใช้โปรไบโอติกมันจะเกิดการควบคุมแพลงก์ตอนได้นะมันจะควบคุมอย่างไรนะตัวโปรไบโอติกเนี่ยมันก็จะไปแย่ง พวกไนโตรเจนฟอสฟอรัสซึ่งมันเป็น สาร เขาเรียกว่าเป็นตัวที่จะทำให้แพลงก์ตอนเติบโตได้ดีนะครับนะเพราะฉะนั้นเวลาเราลองมาดูตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะเห็นชัดก็คือว่า ถ้าเราเติมโปรไบโอติกแล้วได้ผล นั่นหมายถึงว่ามันต้องคุมแพลงก์ตอนได้ นะครับการคุมแพลงก์ตอนได้ก็คือว่าเราจะเห็นว่าปัญหาแพลงก์ตอนที่เกิดขึ้นมันไม่ มีตัวที่จะไปบ่งชี้อย่างเช่นว่าถ้าสมมติว่าเราคุมแพลงก์ตอนไม่ได้ pH ของเราก็จะเพิ่มสูงขึ้นนะในช่วงเวลากลางวัน สูงขึ้นอาจจะอยู่ประมาณ8นะหรือว่าสูงกว่า8นะครับนะซึ่งตรงนี้ถ้าสมมติว่าเราใช้จุลินทรีย์แล้วได้ผลนะครับการเพิ่มขึ้นของ pH ในช่วงเวลากลางวันเนี่ยเราก็ จะพบได้น้อยลงก็คือ pH มันจะแคบลงนะครับ นะหรือว่าเราอาจจะสังเกตได้ในเรื่องของตัวสีน้ำซึ่ง ตัวสีน้ำที่เป็นสีเขียวมันก็จะเป็นสีที่แพลงก์ตอนนะ พอเราเติมโปรไบโอติกไปมันก็จะไปแย่งอาหารพอมันไปแย่งอาหารมันก็จะเปลี่ยนโครงสร้างประชากรของแพลงก์ตอนนะครับนะทำให้ตัวแพลงก์ตอนพืชลดลงนะครับนะ จุลินทรีย์ที่เราใช้นะครับบางตัวที่มันเกิดขึ้นอาจจะเป็นโดยธรรมชาติหรือว่าตัวที่ใส่เข้าไปมันอาจจะมีการผลิตสารที่เป็นพิษหรือว่า ชะลอการเติบโตของแพลงก์ตอนพืชตรงนี้มันก็จะช่วยควบคุมได้นะช่วยปรับปรุงคุณภาพน้ำโดยย่อยสลาย อินทรีย์วัตถุนะครับในน้ำแล้วก็ทำให้คุณภาพดีขึ้น นะครับนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เราอยากจะเห็นก็คือว่าในบ่อที่เรา ก็เรียกว่า รู้สึกว่าเราจะคุมแพลงก์ตอนไม่ได้นะ ตรงนี้มันก็อาจจะมีมาจาก2ส่วนก็คือว่า1เรา มีจุลินทรีย์ในธรรมชาติที่มันมีความสามารถในการควบคุมแพลงก์ตอนหรือไม่ ในส่วนที่2ก็คือว่าเรามีจุลินทรีย์ที่เราได้เติมโปรไบโอติกลงไปหรือไม่แล้วในส่วนที่3ก็จะเป็นส่วนที่เชื่อมโยงกับสไลด์ ครั้งที่แล้วก็คือว่าถ้าในบ่อของเรามีไนโตรเจนสูงมันก็จะมีแนวโน้มที่จะ ทำให้ตัว แพลงก์ตอนมันเกิดขึ้นได้การใส่จุลินทรีย์ลงไปมันก็จะช่วยทำให้มันมีการ กินพวกไนโตรเจนมากขึ้นนะแต่การใส่จุลินทรีย์เราต้องใส่น้ำตาลเสริมเข้าไปด้วยเพราะว่าเป็นการปรับ CN ratio ให้เหมาะสมให้มันเติบโตได้นะครับ ครับ เราลองดูว่า เวลาเราเติมโปรไบโอติกลงไปเนี่ยมันจะเป็นการไปเปลี่ยนเขาเรียกว่าไมโครไบโอมหรือว่า โครงสร้างของ แบคทีเรียที่อยู่ในบ่อเลี้ยงกุ้งนะครับนะเมื่อมันไปเปลี่ยนแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเชิงที่เราสังเกตเห็นในคุณภาพน้ำเราจะเห็นอะไรนะครับนะหนึ่งก็คือว่าเวลาเราเติมโปรไบโอติกลงไปในบ่อเลี้ยงกุ้งแล้วได้ผลเนี่ยนะครับหนึ่งก็คือว่าเราสามารถสังเกตได้จากตัว pH นะครับนะซึ่งเวลาแบคทีเรียมันเจริญเติบโตมันจะย่อยสารอินทรีย์พอมันย่อยสารอินทรีย์มันจะปล่อยกรดออกมานะเพราะฉะนั้นบ่อที่ใช้แบคทีเรียแล้ว ใช้โปรไบโอติกแล้วได้ผลเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าเราสามารถสังเกตได้จาก pH ตัว pH ในช่วงเช้ามันจะต่ำนะแล้วผมได้คุยกับทางเกษตรกร ทางสงขลาที่ผมคุยแลกเปลี่ยนกับเขาตอนเตรียมบรรยายเนี่ยเขาก็พูดให้ฟังว่าตอนนี้ ความสำเร็จของเขาอยู่ที่การคุมตัว pH ให้มันต่ำค่อนข้างต่ำมากๆนะผมก็ไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็พบว่าตัว pH ที่ต่ำเนี่ยตัว VBO ไม่ชอบนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามดึงตัว pH ของเราให้มันต่ำลงให้ได้แล้วการดึง pH ให้ต่ำการใช้จุลินทรีย์ก็สามารถช่วยดึง pH ได้นะเรามีสารเคมีที่จะดึง pH ให้สูงได้ก็คือปูนนะ ตัวจุลินทรีย์มันก็จะช่วยดึงให้ต่ำนะเพราะฉะนั้นพอเวลาเขาดึง pH ให้ต่ำอยู่แล้วเขาก็จะไม่ปรับให้ตัว pH สูงขึ้นไปอีกเพราะว่าการเลี้ยงของเขาเขาก็จะเน้นในเรื่องของการใช้ระบบจุลินทรีย์ นะครับนะในส่วนที่2การใช้โปรไบโอติกได้ผลเนี่ยเราก็จะต้องดูในเรื่องของไนโตรเจนนะครับว่าเวลาเราวัดเนี่ยไนโตรเจนในน้ำของเราก็จะมีน้อยลงนะถ้าใครมีการวัดฟอสฟอรัสเราก็จะพบว่าฟอสฟอรัสมันก็จะน้อยลงด้วยซึ่งการน้อยลงของไนโตรเจนและฟอสฟอรัสมันก็จะทำให้ตัวการเติบโตของสาหร่ายน้อยลงแล้วก็คุมสาหร่ายได้ดีขึ้นคุมแพลงก์ตอนได้ดีขึ้นเมื่อเราคุมแพลงก์ตอนได้ดีขึ้นตัว pH ของเราก็จะไม่แกว่ง ในช่วงระหว่างเลี้ยงได้มากนะครับนะแล้วก็ การช่วยย่อยสารอินทรีย์เราก็สังเกตได้ก็คือว่าน้ำของเราฟองที่เกิดขึ้นจากการตีน้ำหรือความหนืดของน้ำเนี่ยมันก็จะน้อยลงทำให้น้ำของเราโปร่งมากขึ้นนะตรงนี้ก็จะเป็นสัญญาณที่อาจจะเกษตรกรสามารถสังเกตได้ว่าเวลาเราใช้โปรไบโอติกไปแล้วมันเกิดผลขึ้นนะครับนะถ้าเรายังไม่เห็นสัญญาณพวกนั้นก็แสดงว่าสิ่งต่างๆมันก็อาจจะเกิดขึ้นน้อยนะครับ นะครับ ในส่วนที่เราจะ ดูในเรื่องของ ผลกระทบเวลาเราใส่โปรไบโอติกลงไปในบ่อเลี้ยงกุ้งแล้วมันเกิดขึ้นอะไรบ้างนะมันเกิดขึ้นใน3ที่นะครับนะเกิดขึ้นใน3ที่คือในตัวกุ้งเนี่ยมันจะไปยึดครองลำไส้ของกุ้งแล้วก็ไปเบียดตัวเชื้อโรคนะทำให้กุ้งเนี่ยไม่เกิดสภาวะที่ติดเชื้อหรือ มีสภาวะที่ติดเชื้อน้อยลงนะครับ ส่วนผลที่เกิดขึ้นในน้ำก็เขาก็จะไปเปลี่ยนโครงสร้างพวกจุลินทรีย์พวกแบคทีเรียในบ่อเลี้ยงกุ้งอาจจะไปเบียดไปโตแข่งขันกับจุลินทรีย์ก่อโรค แบคทีเรียก่อโรคนะครับแล้วก็ไปปรับปรุงคุณภาพน้ำที่สุดนำไปสู่การลดปริมาณของเชื้อโรคนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือประโยชน์ที่เกิดขึ้นในน้ำแล้วก็ประโยชน์ที่เกิดขึ้นในดินก็คือว่าการเปลี่ยนแปลงไอ้โครงสร้างไมโครไบโอมในดินก็สำหรับคนที่เลี้ยงแล้วยังมีบ่อดินอยู่นะครับนะ ของเสียสะสมอยู่ในบ่อเกิดการขาดออกซิเจนนะครับการเติมจุลินทรีย์ลงไปมันก็จะช่วยไปปรับปรุง คุณภาพดินที่พื้นบ่อด้วยไปช่วยย่อยสารอินทรีย์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเกษตรกรจำเป็นจะต้องเลือกตัวจุลินทรีย์ที่เหมาะสมกับ การทำงานในส่วนนี้ซึ่ง ตัวบาซิลัสถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่าครอบจักรวาลนะครับครอบจักรวาลสามารถใช้ได้ในทุกสภาพแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นในตัวกุ้งในน้ำหรือในดินนะครับนะนอกจากนั้นเนี่ยเราจำเป็นจะต้อง มีการจัดการ บ่อเลี้ยงที่เหมาะสมด้วยนะการจัดการบ่อเลี้ยงการจัดการใช้จุลินทรีย์ที่เหมาะสมก็มาจากการเลือกจุลินทรีย์การตรวจสอบคุณภาพน้ำและดินอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ดูว่าการใช้จุลินทรีย์ของเราได้ผลไหมนะบางครั้งเกษตรกรใช้จุลินทรีย์ไป พอใส่ลงไปแล้วก็ถือว่าได้ผลแล้วซึ่งตรงนี้มันก็อาจจะต้องสังเกตเพิ่มเติมลงไปว่ามันมีตัวบ่งชี้ตามมาภายหลังจากที่เราใช้จุลินทรีย์อย่างต่อเนื่องไปหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ ผมยังมีสไลด์นี้เป็นสไลด์สุดท้ายนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการควบคุมวิบริโอโดยการใช้ จุลินทรีย์โปรไบโอติกนะครับนะ สาเหตุของการเพิ่มขึ้นของวิบริโอเนี่ยผมก็ไปพยายามไปค้นคว้ามาก็คืออุณหภูมิสูงกว่า 25 วิบริโอเกิดขึ้นได้ดี แสดงให้เห็นว่าสภาพแวดล้อมในการเลี้ยงกุ้งของเรามันเอื้อการเติบโตของวิบริโอในเชิงของอุณหภูมิ ความเค็มสูงนะความเค็มสูงมันก็โตได้ดี ตรงนี้เราอาจจะเลือกมาใช้ความเค็มที่น้อยลงได้เราก็ชะลอการเติบโตของเขาได้นะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือตัว pH สูง 7.8 ถึง 8.3 เนี่ยตัวนี้วิบริโอเกิดขึ้นได้ดี เพราะฉะนั้น ในการที่จะเลี่ยงวิบริโอหรือคุมให้มันน้อยลง เราต้องกดให้ pH ของเราเนี่ยให้อยู่ต่ำกว่า 7.8 นะในช่วงเวลากลางวันนะแล้วก็ให้มันแกว่งในช่วงแคบนะ แล้วก็สภาวะออกซิเจนต่ำเราก็ใช้การเติมออกซิเจนเข้าไปได้แอมโมเนียสูงนะเราก็ต้องจัดการนะ สาเหตุการเกิดขึ้นของวิบริโอก็จะเป็นในเรื่องของ การเกิดขึ้นของเศษอาหารของเสีย ที่เกิดขึ้นจากการเลี้ยงกุ้ง ตัวนี้มันจะเป็นแหล่งอาหารที่ดีนะซากแพลงก์ตอนก็ถือว่าเป็นแหล่งอาหารที่ดีของวิบริโอเพราะฉะนั้นใน 3 ส่วนนี้ก็จะต้องเป็น 3 ส่วนที่เราต้องจัดการ ทำความสะอาดในบ่อเลี้ยงนะแต่ถ้าสมมติว่าเราไม่สามารถทำความสะอาดด้วยวิธีการเชิงกลก็เช่นการถ่ายน้ำการสูบออกหรือการเติมน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราก็ต้องมีตัวช่วยซึ่งตัวจุลินทรีย์ก็จะเข้าไปช่วยได้นะครับนะ ตัวประเด็นในเรื่องการจัดการ ทำความสะอาดเนี่ยผมก็พูดไปแล้วนะครับนะในเรื่องของการใช้ยาปฏิชีวนะสารเคมีเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราใช้มากและบ่อยนะครับก็จะทำให้ ตัววิบริโอเนี่ยมันเกิดการปรับตัวที่จะไปต้าน ยาหรือไปสารเคมี เพราะฉะนั้นการจัดการมันก็จะยากขึ้นนะเพราะฉะนั้นเราก็อาจจะใช้ เท่าที่เรามีความจำเป็นนะ สำคัญที่สุดก็คือการลดลงของจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ทำให้วิบริโอมันครองพื้นที่ได้นะเพราะฉะนั้นในการที่จะคุมวิบริโอเราก็จะต้องเขาเรียกว่าต้องมีตัวแย่งชิงเขานะครับนะไปแย่งชิงอาหารนะเพราะฉะนั้นวิธีการ ควบคุมวิบริโอนะก็ปรับปรุงคุณภาพน้ำให้อยู่ในความเหมาะสม ความเค็มต่ำ pH อยู่ต่ำนะ เพื่อนผมที่ผมคุยเขาเลี้ยง pH ที่ 7.3 7.4 นะแล้วมันก็จะนิ่งอยู่ประมาณนี้ ในช่วงเวลากลางวันก็อาจจะไม่เกิน 7.6 นะครับนะแล้วเขาพบว่าเขาสามารถเคลียร์เชื้อตัดเชื้อได้ พอวิบริโอในบ่อเขาน้อยลง การกินอาหารของกุ้งก็เป็นปกติ การเติบโตก็ไปได้นะครับนะ เติมจุลินทรีย์ในการช่วยตรงนี้ก็จะที่สุดแล้วในการควบคุมวิบริโอ สรุปในสไลด์นี้ก็คือว่า เราสามารถใช้โปรไบโอติกในการคุมได้นะ ใช้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งตัว pH ให้มันต่ำนะอย่างเช่นเมื่อวานผมได้คุยกับเกษตรกรก็มีประเด็นว่า พอ pH ต่ำแล้วก็กลัวว่าคราบจะนิ่มนะแล้วก็ ก็ไปดึงให้ pH สูงขึ้นไปอีกพอดึง pH สูงขึ้นไปอีกก็ไปเจอ VBO อีกนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะต้องเดินไปทางว่าถ้าเราจะหลบ VBO เราก็ต้องเลี้ยงในที่ที่ pH มันต่ำลงนะความเค็มเราจัดการได้อยู่แล้วนะ พอเลี้ยงใน pH ที่ต่ำลงผมก็บอกว่าการเลี้ยงกุ้งเนี่ยเราเลี้ยงกุ้งหนาแน่นเราต้องเจอกุ้งลอกคราบทุกวันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นกุ้งที่ตัวนิ่มเราอาจจะมีความสามารถพบได้ทุกวันแต่มันนิ่มแต่มันจะต้องอาจจะไม่ตายเยอะนะครับนะมันก็จะเป็นตัวที่จะช่วยให้เราแก้ไขปัญหาได้นะนอกเหนือจากการใช้โปรไบโอติกแล้วการให้อาหารในปริมาณที่เหมาะสมการทำความสะอาดบ่อและการใช้จุลินทรีย์อย่างระมัดสารเคมีอย่างระมัดระวังเนี่ยตัวนี้มันก็จะเป็นตัวที่เกิดขึ้น แล้วเราต้องจัดการไปพร้อมๆกันนะครับนะครับ โดยสรุปผมก็จะพูดใน2ด้านด้านหนึ่งก็คือว่าโปรไบโอติกกับการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเราก็จะเห็นว่าโปรไบโอติกเนี่ยมันจะมีประโยชน์หลากหลายนะแต่การที่จะได้รับประโยชน์จากมันหนึ่งก็คือเราต้องมีการใช้อย่างต่อเนื่องนะครับส่วนที่2ก็คือเราต้องใช้ชนิดที่มันเหมาะสมกับปัญหาของเรานะ ส่วนเมื่อเกิดอะไรขึ้นกับ จุลินทรีย์ ในบ่อเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเวลาเราเติมโปรไบโอติกเข้าไปเราก็จะพบว่ามันก็จะไปทำงานได้หลากหลายในทุกสภาพแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นในตัวกุ้งในน้ำหรือในดินนะซึ่งในส่วนพวกนี้ที่สุดแล้วบทบาทของเขาที่เกิดขึ้นก็คือว่าไปเติบโตไปแข่งขันกับจุลินทรีย์ ตัวแบคทีเรียที่ก่อโรคไปสร้างความหลากหลายของจุลินทรีย์ไปปรับ โครงสร้างของจุลินทรีย์ที่มีอยู่ในธรรมชาติที่เราเรียกว่าไมโครไบโอมทั้งในบ่อเลี้ยงทั้งในน้ำทั้งใน ดิน ในตัวกุ้งนะซึ่งพอมันไปปรับตรงนี้แนวโน้มของการปรับของเขาก็คือว่าการปรับตัวของเขาเขาจะไป เขาเรียกว่าไปช่วยลด ปริมาณเชื้อโรคเพราะฉะนั้นทำให้กุ้งเราแข็งแรงมากขึ้นก็จะทำให้กุ้งเรากินอาหารได้มากแล้วก็สามารถเขาเรียกว่าเลี้ยงไปได้ตามโปรแกรมที่เรากำหนดนะครับนะ เพราะฉะนั้นผมก็คิดว่าใน ที่ผมบรรยาย2สไลด์เนี้ยก็จะเป็นการปูพื้นทำความเข้าใจหลายๆคนก็อาจจะเข้าใจในประเด็นนี้อยู่แล้วแต่คิดว่าที่ผมบรรยายก็จะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่จะไปเสริมความเข้าใจของเราในการที่จะปรับใช้แล้วก็พยายามเดินหน้าไปให้สุดในเรื่องของการใช้ จุลินทรีย์นะครับเพราะว่าผมมองว่าตอนนี้จุลินทรีย์น่าจะเป็นทางออกทางหนึ่งของเกษตรกรที่เราเข้าถึงได้นะครับที่เราเข้าถึงได้แต่เราต้องใช้มันอย่างต่อเนื่องนะเราต้องมีเตรียมความพร้อมในการใช้งานนะต้องเข้าใจว่าการใช้จุลินทรีย์เราต้องให้เวลากับมันนะครับเราต้องเตรียมจุลินทรีย์ไม่ใช่ว่าเรา จะใช้ได้อย่างรวดเร็วนะเราก็ต้องเตรียมมันนะครับแล้วก็คิดว่ามันจะมีประโยชน์แล้วก็จะทำให้ เกษตรกร เลี้ยงกุ้งได้สำเร็จมากขึ้นขอบคุณครับ